กลุ่มผู้ประกอบการบนมอหินขาวอุทยานแห่งชาติภูแลนคาจังหวัดชัยภูมิร้องเรียนจังหวัดให้ตรวจสอบนะครับกรณีมีกลุ่มบุคคลแอบอ้างเรียกเก็บเงินค่าเช่าสถานที่คนละ ห้าร้อยถึงสองพัน บาท ผู้ประกอบการกว่า สามสิบ คนที่ขึ้นไปจำหน่ายสินค้าบนมอหินขาวอุทยานแห่งชาติภูแลนคาจังหวัดชัยภูมิร้องเรียนให้ตรวจสอบกรณีมีกลุ่มบุคคลแอบอ้างเป็นคณะกรรมการจัดงานเรียกเก็บเงินจากผู้มาจำหน่ายสินค้าในงานที่ใช้ชื่อว่ามหัศจรรย์มอหินขาวโต้ลมหนาวที่ชัยภูมิระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมถึง สอง มกราคมปีหน้า แต่ว่าการเรียกเก็บเงินไม่มีการออกใบเสร็จหรือว่าชี้แจงรายละเอียดนะครับทำให้ผู้ประกอบการเดือดร้อน นายอุทิศล่าจันทึกกำนันตำบลท่าหินโงมอำเภอเมืองชัยภูมิในฐานะผู้ดำเนินการจัดงานยืนยันว่าได้รับเงินจากทางอำเภอจำนวน หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายและบริหารจัดการในช่วงเทศกาลปีใหม่จึงยืนยันว่าไม่มีการเรียกเก็บเงินจากผู้ค้าซึ่งจะเป็นการขัดต่อระเบียบของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ทางคณะผู้จัดงานจึงได้เจรจากับกลุ่มบุคคลที่แอบอ้างและได้คืนเงินให้กับกลุ่มผู้ค้า ขณะที่ในช่วงบ่ายวันนี้ฝ่ายความมั่นคงและทางจังหวัดจะลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับรวมถึงจัดระเบียบร้านค้าที่เข้ามาจำหน่ายสินค้าในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้ด้วยครับ